ผมชอบกินมากเลยนะครับเนี่ยไอติมโคนเนี่ยครับผมแต่วันนี้ผมก็อยากจะรู้นะครับว่าหมาของผมเนี่ย ชอบกินไอติมโคนที่เป็นไส้ช็อกโกแลตหรือว่าเป็น ออกโตปัสที่เป็นรสเปรี้ยวๆนะหรือว่าไม่ชอบเลย เอ้ามากันแล้วครับตัวยุ่งของผมเนี่ยฮะปลากระป๋อมครับผม เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าระหว่างออกโตปัสกับไอติมโคนสองตัวนี้จะเลือกอะไรไป เดี๋ยวเริ่มที่ของโปรดผมเลยนะผมโอเคมา ปอมชอบไหม ผมรู้สึกว่ามันชอบนะผมรู้สิฮะเรียนใหญ่เลยนะผมเย็นๆดีนะครับสำหรับผมคิดว่าดูนะฮะ อืมเลอะปากปักแล้วดูสิครับผมโอ้โห ปอมปอมกินสุภาพนะไปเลยนะครับผมปักนี่กินมุมมามนะดูดิอือหืออือหือน่าจะกินเร็วกว่าผมอีกมั้งเนี่ยโอ้โหดูแล้วดูสิหมดกันของโปรดของพ่อไอ้ลูกรักกินหมดเลยนะครับดูสิฮะปอมดูเหมือนจะไม่ค่อยชอบรสนี้นะผมไม่ค่อยกินเลยนะฮะ ก็มีเข้าเข้ามากินอยู่นะตอดๆนะครับผมแต่ดูแล้วปักน่าชอบมากเลยนะดูดิอืมคลองนะผม
ไม่ใช่ไม่ชอบสู้ปักไม่ได้
จมูกดิ ดูปากดิ
ดูปักสิฮะจะหมดจะหมดโคนแล้วนะครับผม อือหือ ในความอร่อยของปักตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเสิร์ฟต่อไปด้วยออกโตปัสนะผมนี่เลยนะฮะมาดูว่าปักจะชอบหรือเปล่า อ่ะปักดมดมกลิ่นดมกลิ่นดมกลิ่น ออกโตปัสนี้ก็ต้องดึงข้างเลยนะเพราะออกโตปัสก็คือปลาหมึกนั่นแหละครับผมเนี่ยฮะก็จะเป็นหนวดปลาหมึกนะเป็นเยลลี่นะ นี่เป็นอย่างนี้เลย มาเดี๋ยวเรามาลองกันเลยมา เอาไหม งั้นปักก็กินนะนะปอมอ่ะปอมเอาไหมปอมเอาไหม ปอมเอาไหมปอมเอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหมมา ปอมปอมมากินอยู่นะดูสิ ค่อยๆเลียแผลบแผลบแผลบ ปักโอ้โหรอคนดิปักทีละคนทีละคน ดูท่าจะหิวนะผมปักใจเย็นใจเย็นนั่งรอนั่งรอนั่งรอใจเย็นใจเย็นนั่งรอนั่งรอ ปอมก็ไอปอมก็กินแบบสบายนะผมส่วนผมก็ต้องมานั่งสู้กับปักไปนะฮะ <laughs> ดูปักเลย
ยอมที่ไหนอะ
ไม่ยอมนะครับเอ้ย เอ้ย
ไอ้อ้วน ความบอก
เอ้ย
<laughs> ความบอกตีหน้าเลย
เออ เดี๋ยวเรามาทดสอบการกระโดดของหมาดีกว่านะผมมาครับอ่ะ มา เอาเอาไอ้ เดี๋ยว
เออนั่งพักก่อนเหนื่อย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  ดูปอมปอมติดคนนะปอมจะติดติดคนไว้
ส่วนปอมก็นั่งอยู่กับผมนะ
เรียบร้อยนี่เนี่ยตีหน้าปอมบอกตีหน้า
ตีหน้าปัก
นี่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 เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เออเออ
เดี๋ยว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  เออนั่งเหนื่อยเนี่ยรู้รู้รู้แล้ว
เออ เออมามา หมาจะเอาไง
ดูนะดูปอมทุกคนดูปอม ปอมนะพอมีคนช่วยนะนี่เขาจะสู้นี่เขาจะตีหนึ่งทีก่อนแล้วเขาก็จะถอย แถวถอยไปแอบถอยไปแอบดูปอมนะทุกคนนะดูนะนี่เนี่ยนี่มี
ให้หน่อยไหม
นี่ปอมสวัสดีฮัลโหลค่ะปอมค่ะ
เอาคุยกับหมา แล้วก็
สวัสดีค่ะโอ๊ยโดนโอ๊ยโอ๊ย
เออ อ้าว
ไม่ได้เลยเด้อเด้อเด้อ
วิ่งเข้ามานั่งทับเลยเออ
เออนี่ปอมเล่นปอมเล่นปอมปอมเล่นเล่นปอมเล่นจับปักไว้
เออ
กางกางแขนไว้กางแขนไว้เดี๋ยวดูปอมนะเดี๋ยวดูปอมนะเออมีคนจับจัดการนี่ไงนี่นี่เอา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 หนี
อ้าว
สงสารปอมอ่ะ ดูถ้าไม่จับนะดูดูดูจับนะจับปั๊บปุ๊บปอมขี่เลย
วิ่งหนีกับหมา
พี่ปักเกเรทุกคนนี่ปอมปอมหลบ
เออเออ เออ
ปอมหลบเอ้
เออ
ยถ้ามีคนช่วยนะนี่
เออ เออ
เออมีคนช่วยไง
อาจับ
มีคนช่วยดูดู
เหยียบเหยียบหัว สรุปก็ชอบทั้งคู่นะผมหรือว่าไม่ก็อาจจะเป็นแบบว่าพวกขี้ร้อนนะผมอาจจะชอบของเย็นนะเอาละครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับผมถ้าชอบน้องปักน้องปอมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย ปักกดแรง
ดูพุง
ดูพุงเดี๋ยวทุกคน